สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ก็เจอกันเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับให้ สอง กับหกเนาะลาวสตาร์ผลที่ออก สอง หนึ่ง เจ็ด กับ ห้า ห้า สอง นะครับพี่เนาะก็อืมเสียดายนะครับพี่ๆผมเน้น สอง หนึ่งเนาะแต่ว่า สอง หนึ่งนี่เขามาอยู่ข้างหน้าเนาะเขาออก สอง หนึ่ง เจ็ด นะครับ ของเราก็ท่านใดเอา สอง ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ ห้าสอง นะครับ ยังมาสายรูดให้นะครับ ยังดีนะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี สาม กับ เก้าเนาะผลที่ออก เก้า แปด สี่ กับ หก หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมก็เสียดายเหมือนกันพี่ๆดูดิ ผมเน้น เก้า สี่ นะครับ แต่เขาแยกกันอยู่เนาะเขาออก เก้า แปด สี่ นะครับ รอบนี้หลุดไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกแนวทางที่ผมแนะนำนะครับว่าท่านใดที่ชื่นชอบในในลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะสายวิ่งสายรูดให้ดูผล สอง ตัวบนล่างลาวสตาร์นะครับ แล้วเลือก แล้วเลือก สี่ ตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งรูดในรอบนี้เมื่อวานนี้ หนึ่ง มานะครับ เมื่อวานนี้ หนึ่ง มาเนาะ ส่วนแนวทางนะครับของ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข สอง กับเลข หก นะครับพี่ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ ได้เด่นเหมือนเดิมเนาะ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด นะครับ สามตัวนะครับ หก สอง หนึ่ง นะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้มา สอง หนึ่ง นะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ สอง หนึ่ง ไปอยู่ข้างหน้าเนาะวันนี้ขอให้มานะครับผม อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเนาะ ก็คือให้ สาม กับ เก้า เหมือนเดิมนะครับพี่ๆ สาม หนึ่ง สาม หก สาม หก สาม แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า แปด สามตัวนะครับผม สาม เก้า หก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันนี้ขอให้แนวทางนะครับ ปังๆ ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ